สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาเข้าป่าหน่อไม้เนาะสิมาขุดหน่อไม้ ไปเบิ่งนะจ้ามากับสาวพาเชียงรายจ้าสิมาขุดหน่อไม้สาวพานี่เซียนเลยจ้าเซียนขุดหน่อไม้ไปเบิ่ง เดี๋ยวบัดที่นี้สิขุดให้เบิ่ง มาสำรวจป่าหน่อไม้ หน่อใหญ่ โอ้ได้อีกแล้วสองหน่อแล้วคุณน่ะ ไปพุ่น สองหน่อเนาะ
มึงขุดเอาดินออกเยอะๆก่อน
ได้กินหมดละซู <laughs> สิได้กินบ่ล่ะ มาคนเดียวก็สิบ่ได้กิน โอ้ หน่อใหญ่อยู่เด้น่ะขุดยาก
อ๋อเดี๋ยวอันนี้ให้ใหม่อ๋อเดี๋ยวมึงถือก่อนเดี๋ยวกูอันนี้ให้ใหม่ เดี๋ยวถ้าใครจะ
โอ้คือสิบ่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวถ้าใคร
<laughs> ขุดเองคือสิบ่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง ให้เซียนเฮ็ด <laughs> โอ้ได้แล้วได้แล้วบัดนี้ได้แล้ว
อ่างนี่มือชอกไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว
ฮะ
ฮะ
มึงชอกตรงนี้นะ
มา
อืม ใจแรงๆนะ
ได้อยู่เว้ย
เอาให้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ คุณน่ะ หน่อใหญ่บ่บัดนี้น่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ยากคือกันเด้บัดนี้บ่แม่นแนวง่ายเด้บัดนี้
บ้านกู
ตรงอุชิบุริน่ะ
ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นน่ะน่าเดินอยู่เด้ นี่เซียนโตแท้นี่ โอ้หน่อบักใหญ่อีกแล้ว
แต่มันไม่ลึกหรอกเห็นไหม มันไม่ลึก
โอ้เต็มถุงเลย พุ่นน่ะ นี่เด้อจ้ะมาหาเลาะนี่ มันก็ขึ้นน้ำเลาะหัวสนามกอล์ฟ
มันเบี้ยวไปทางไหนมึงดูก่อน
ฮะ
มึงดูก่อนว่า มันจะเบี้ยวไปทางไหน
ได้แล้ว โอ้
โอ้ได้แค่ปลายอีนี่
ฮะ
มึงเอาแค่ปลายนอ
ไม่ได้โคนเหรอ
เออ
โอ้ตายแล้ว
กูก็อันนี้ ตรงนี้มันอร่อย
เหรอ โอ้กูว่ามันขุดง่ายกูก็เอา
มึงต้องขุดข้างไหน
แสดงว่าต้องแง้งตรงนู้นมาแง้งตรงที่มันนั่นมาโอ้ได้น้ำ ขุดได้ อันเดียวก็ได้แต่ปลายวะท่าน
เห็นไหมเนี่ยตรงนี้แหละอร่อย
หมองนี้ก็บ่ได้มาน้ำ
กูเห็น นี่หาง
มืออาชีพกับ มือสมัครเล่นนี่ บ่ไหวบ่ไหวเทียบกันบ่ติดเลยนี่ คิดฮอดยายวันแท้เนาะยายวันขุดหน่อไม้เก่ง เห็นอีกแล้วสิ
อืม
โอ้ใหญ่สิ โอ้ เบิ่งนอนนี่เนี่ย ป๊าดนอนบักใหญ่ เบิ่ง มืออาชีพขุด เบิ่งมือสมัครเล่นขุด ทั้งขาดทั้งเกินบัดนี้
เอาไว้ตรงนี้ละมั้ง
อุ้ย เอาไปเลยเอาเนี่ยเราก็ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
จับไป
ได้อยู่
ใช่ถุงมันจะขาด
นี่ เดี๋ยว
มึงโจ๊ะใส่เลยโจ๊ะ
เนี่ยเด้อนี่บอก
เสียบอะเสียบแทงอะ <laughs> เออ
เออโอ้ขึ้นอยู่
กูว่าถ้าเสียมกูไม่แพงนะกูเสียมกูหักกับมึงแน่เลย
ได้หมดบัดสูบัดที่นี่
เออนั่นแหละ น่ะโอเคแล้วล่ะเนี่ย
โอ้ย บ่
เออ
โอเคบ่
เออโอเคละ เออเก่งละ
โอเคโอเคเฮ็ดจังได๋เนาะ
เก่ง
เกือบตายโอ้ย ยากคือกันเด้พ่อแม่พี่น้อง แม่นง่ายๆเด้บัดนี้ โอ้ย ถมให้เขาก่อนที่นี่น่ะ โอ้ย นี่ ได้หมดเลย
ตรงนี้ตรงนี้ เอาเนี่ยอย่างเงี้ยเอาข้างไปอย่างนี้
นี่บ่
ใช่ นี่อันนี้ลากมันเนี่ย เอานี่ไปเลย
นี่บ่
ข้างบนข้างบน ตรงนั้นตรงรากมันเห็นไหมราก นี่ต้องเอาตรงบนรากตรงเนี้ยเนี่ยเออ
เอาละ นี่ทำไมขุดเห็นรากเลยวะ มันอันเล็กบ่
เออ ตรงนี้ มันเป็นหน่อตา
นี่ หน่อเล็กมากเลย จะขุดยาก
เห็นเรา
พอแล้วจ้ามื้อน่ะได้หลายเติบแล้วบ่แม่นเจ้าของขุดเองเด้ เซียนพาขุดเซียนพาเชียงรายค่ะ ขุดโอ้ยเมื่อยคือกันเด้นี่ นี่พอแล้วเดี๋ยวสิไปแกะเปลือกกันเดี๋ยวสิไปเบิ่งเด้อกลับบ้านกันบัดนี้ไปเบิ่งว่า พอแกะออกแล้วมันสิได้หลายปานใดโอ้เป็นกระสอบพุ่นละบัดนี้ ไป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 บ้านไปแกะหน่อไม้กัน
อืม มันหาเล็กไง เห็นไหมถ้ามันได้อย่างเงี้ยมันจะอร่อยแต่ถ้ามันได้อย่างเงี้ยมันแค่ไป มันจะอร่อยตรงนี้
ตรงโคนมัน
อืม
นี่หน่อใหญ่ๆ ขับรถไปฮับยายวันมาเฮ็ดหน่อไม้ให้ในเปียงน่ะสู่ มากมากแม่กูน่ะ ตรงข้ามสนามบินมันเป็นหน่ออะไรนะหน่อเล็กบอก
ลองดิอันนั้นน่ะหวานหอม
เดือนไหนว่ามันออก
ก็ประมาณเดือนไหนปะ
เดือน4เดือน5เปล่า
ประมาณเดือนห้า
เดือน5
อืม
ว่าเสือไปหาเดินซัมโปหรือเปล่าวะไปเห็นหน่อไม้แล้วก็ นั่นออกมานะ โอ้แต่มันก็ไม่ได้เอาง่ายๆด้วยเนาะถ้าคนเอาไม่เป็นอ่ะ
เขา ก็บอกเข้ามาให้ไม่ใช่เหรอ
แกคงจะเป็นคนเอาเขาเอามาให้นะ หน่อไม้อันไหนที่มึงเอาทำหน่อไม้ดองไอ้หน่อไม้ไอ้หน่อไม้สด
ทั้งสองอย่างแหละ ถ้ากูเอาตรงนี้มันทำตรงนี้กูจะเอาต้ม
โอเคไหมเนี่ย
ถ้ามึงขยันอะ ใส่พริกไว้ก็ได้
นี่
ซื้อหมู
ไปหากันมาหน่อไม้ปอกเปลือกแล้ว ล้างแล้ว ได้ส่ำนี้แล้วนะมีแนวกินแล้วมื้อแลงนี่ เปลือกมันเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บใส่ถุงขยะ มีแนวกินแล้วมีแนวกินแล้ว ต้มจืดใส่กระดูกหมู แกงเป๊ะแซ่บๆ ต้มไว้ก่อนหนึ่ง เสร็จสิ้นภารกิจไปหาหน่อไม้แล้วจ้ะไปนำเขาซื่อๆกะขุดได้อยู่ดอกจะสองหน่อสามหน่อเนาะ นี่ล้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเซียนค่ะเซียนจากเชียงรายสาวพาค่ะจากเชียงรายหันหน้าแน่มึงก็หันหน้าแน่เงยหน้าขึ้นแน่ <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านกันเด้อจ้ะ พ้อกัน EP หน้าบัดที่นี่ สิมาเบิ่งกันว่าเฮาสิไปไสกัน อาจสิเป็นสวนดอกไม้ ไปหาเลาะสวนดอกไม้ช่วงนี้ดอกไม้มันก็ออกหลายเนาะจักสิสวนดอกอีหยังบัดนี้น่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า ติดตามแหน่เด้อฝากแหน่ฝากแหน่ มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ฝากแหน่เบิ่งเหงาๆเบิ่งแก้เหงา บ๊ายบายจ้า